อ่า วันนี้ต้อนรับยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟ มายคราฟ GG นะฮะ ตอนนี้กำลังอยู่ในด่านที่แอดมินเขาสร้างขึ้นมานะฮะ นะ แล้วเราก็มีเพื่อนใหม่ด้วยนะฮะ อ่า เป็น skin มิกุนะฮะ ชื่อว่ามุก โอเค เราจะ <laughs> เราไปดีกว่า หลายรอบแล้ว ดูความแหลกของมันนะฮะ ดูความแหลกนะฮะ เงา ขึ้นไปไหม เราไม่กะ เพื่อน เพื่อนเราไม่ เพื่อนเรามันยืนอยู่ณจุดจุดหนึ่ง ซึ่งมันจะรอให้เราไปถึงนะฮะ ไอตัวเสื้อเทานู่นนะฮะ มันจะรอให้เราไปถึงตรงนั้น เพื่อเราจะมองไม่เห็น ซึ่งเราแม่งไปไม่ถึงมันสักที เอื้อ <laughs> มุกล่วงไปแล้วนะฮะ อืมเยอะแหลกเยอะดีแหลกเยอะจัดอะ เอื้อ ไม่ บั๊กเยอะก็แหลกเยอะนะฮะ ซึ่งคุณมุกเขาแบบ บรมโคตรแหลกอะ เขาจะกด ดับเบิลยู ยังแค่ไม่ไปอะ เราก็ไม่ถึงหนึ่งกิกนะนาย เออ อ้าว เห็นไหม อืม อืม และกระโดดพร้อมกันไหม เรากำลังฆ่าตัวตายอยู่สินะ พัดมันแกล้งคน ฮ่า เราจะถึงนายแล้วพัดเชาะ เย่ถึงแล้ว เฮ้ย ได้ด้วย โอ้ย เสียวมากฮะ เอ้ย เอ้ย ไอ้เหี้ย โอ เหรอ นายปั้นมุกตอนไหนวะ ไม่ อย่าทำร้ายเพื่อนเรา มุกคือเพื่อนใหม่ของเรานะฮะ เราก็เจอเขาในเซิร์ฟนี่แหละ เราแค่เห็นเขายืนเหงาเหงา เห็นไหม ก็แหละกลับมาที่เดิมนะฮะ แล้วเราก็ ตบมือเก่งๆมุกต่อต่อเก่งมาก อีพัดโอ้ย
มันลงมาอยู่ตรงนี้ มันมองไม่เห็นใช่ไหม
มองไม่เห็นเราก็จะโดดนะฮะ อีพัด อีพัด อีพัดกากนะฮะ โอ้ก็แค่ขึ้นไปถึงจุดวาร์ปได้แล้วอ่ะ ทำไมอ่ะ เก่งเหรอ อ่า
เฟซนี่
ผมกับผมไม่ลงเฟซนะฮะ อ่ากับผมลง YouTube ฮะ เอื้อเอื้อเอื้อโอเค เดี๋ยวแชร์ในเฟซ โอเคฮะ เขาจะได้ยินแต่เสียงเราฮะ ถ้าอยาก เออเอออะไรล่ะคุณพัด คุณพัดเขาบอกให้แท็กคุณนัทนะฮะ คุณนัทก็คือ เอ่อ จะอธิบายยังไง ฮะ ตกลงเป็นแฟนกันด้วยเหรอ แฟนเก่าเหรอ
ก็เห็นนะเขาพูดไป
อืม ถ้าเราลงคลิปไปแล้วก็เออ นะ โอเค แฟนเก่าก็แฟนเก่า ยังไงนะก็ตอนนี้อยู่ในสถานะเพื่อนเรานะฮะ ไม่อะไรมาก คุณมุก มุกออกไปดิมุก <laughs> ไม่น่าเล่นมุก
ผมไม่โดดเล่นระวัง
ใจ
บางทีบรอย
ขนแกะไงเอออ๋อฟ้าตัวตีใช่ปะเออเอาอีกรอบแค่กี่ชีวิตก็ไม่พอนะฮะก็ผมมีล้านชีวิตนะฮะเออมุกวิ่งตกตามเรา บล็อกขนแกะสีเหลืองไม่ได้สักที หมู สีส้มดิเออ เราเราจะถ่ายมุกกันดีกว่า มุก
เอาให้
มุกจ๋า ไปไปไป ออกไปแล้วมุกมุกมุกโดดไปดิมุกมุกโดดไปดิ โดดไปดิมุก มุกทำ มุกไม่ทำใจอยู่ มุกไม่ยืนทำใจ
แกล้งคนนะฮะ
มุก
แบบ
มุกจ๋า อ๋อผิดผิด โอ้
แกล้ง
อาจารย์ มุกล่วงไปเยอะเยอะ
โดนแกล้งเลย
ไอ้เหี้ยเราแหละโอ้ยภาพอาจารย์ใครล่วง รู้แล้วว่าใคร
เมื่อกี้อ๋อเขาจะโดน โอ้ส่งไม่ดี
อืมจุดประสงค์ไม่ดีมากมากเลยอ่ะ เองเองน่ะเองนะจุดประสงค์ไม่ดี ยังรอดนะฮะ
คือ ด่วน
เอื้อ
สรุปว่าวันนี้มันจะมา
ฮะวัดเดอะฮอน
ผู้
เย่เย่ สู่ความเอื้องว้างอันไกลโพ้น มุก
สวัสดี
งานนี้เราจะเอาเราจะแท็กลงเฟซด้วยนะฮะ บายบายแจ้ ก็แท็กนัดไงก็แท็กนัดแล้วก็แท็กพัดแล้วก็แท็กมุกด้วย นะฮะ ก็เรามีเฟซใหม่มุกแล้วนี่
หายไปเลย
นะฮะเยสเพิ่งเจอมุกวันนี้นะคะก็ได้เฟซแล้วนะฮะ มุกก็ต้องการหาเพื่อนนะ
รีวิว
ด่านรีวิวด่านนะฮะอันนี้คือการรีวิวด่าน ด่านมหาโหดนะฮะ
จะโหดตรงไหน
มันโหดสำหรับเราไง ขอแจ้งแอดมินด้วยนะคะ ช่วยปรับปรุงด่านสำหรับผู้หญิงหน่อยนะฮะ ดูเหมือนผู้หญิงนี่จะไปไม่ได้
ยาวๆ
โอ้มาเออดีดีดีแอดมิน เอาทางยาวๆที่เดินตรงไปแบบไม่ต้องโดดนะแอดมิน เดินซิกแซกก็ไม่ว่านะเดินซิกแซกก็ได้นะแต่เอาแบบไม่ต้องมีโดดอย่างนี้นะฮะแล้วตรงไปเลยนะฮะ ไปถึงจุดวาร์ปมาเพื่อเอาเกาะเพชรนะฮะหรือหรือมันมีอะไรวะ
เกิน
ไม่เกินไป
ไม่ได้นะ
ของดี
อะไรอีกเนี่ย
เอออย่าเอามุก มุกก็ไปแล้วพัดก็ไปแล้วเรามายืนรอเขาดีกว่า เยอะ เยอะเยอะเยอะ เราจะไม่ไปไหน เราจะยืนขัดขวางมุกอยู่ตรงนี้ ไปดีกว่าวะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ แล้วปาล์มก็จะรู้นะคะ ว่า พัดเป็นอะไรกับนัดนะฮะ อ่า เฮ้ย เฮ้ย
อืม ตัวอะไรหรอ
นายกลัวอะไรหรอ นายกลัวอะไรหรอ โอ้ พัดกากนะคะตามที่พัดหญิงกับนัดจี้บอกไว้นะฮะโอ้ พัดกากนะคะพัดกาก หรอ หนาวเหรอ นายหนาวเหรอ เรามาถึงจุดนี้อีกแล้วนะฮะ
คิดยังไง
ยังฮะ กับผม <laughs> บ๊ายบายนะพัด เราเราจะยืนดักมุกอยู่ตรงนี้เผื่อมุกจะขึ้นมาถึงอะ เราจะเป็นกำลังใจให้มุกนะฮะเผื่อมุกจะมาถึงจุดที่เรายืนอยู่ พอสูงสุดเราก็อยู่แค่นี้แหละ เราไม่ไปบล็อกกระจกไม่ได้นะฮะ สองรอบแล้วนะอาจะ เขาโดดตามกันไปนะ เหมือนเป็นคู่รักกันเลย มุกกะใครไม่รู้เออ <laughs> บอกแล้วบล็อกกระจกเราไม่ไปไม่ถึง <laughs> ไอ้เหี้ยบล็อกกระจกไปยังไงวะ กดวิ่งแล้วโดดมันไม่วิ่งมันไม่โดดให้เราอ่ะ นะฮะ เราว่าเราขอจบคลิปด้วยการดูมุกตายเลยอะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเฉลยกับมุกดีกว่า
ใช่แบบโอ้โห
อืม
ไม่ได้
อืม มุก เป็นดาวเด่นนะ เดี๋ยวเราแท็กให้นะมุกมุกจ๋า มุกจ๋า
ผมไปจะมาที่นี้นะฮะ
อ่า
เจนะฮะ
อ่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบมันก่อนอืม อ่า เออผมไม่หิวอ่ะ ยังไงก็ อืมก็ อืม อืมแค่รีวิวเราให้ดูเพื่อนใหม่เราไง ตามนั้นนะฮะบายจ้า ฮะ